สวัสดีครับ กับผมนายพงศกร พลเดช ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ ขออนุญาตนำเรียนการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลห้วยไร่ให้ได้รับทราบดังนี้ครับ ในปัจจุบันการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลห้วยไร่ ยังเป็นการบริหารจัดการขยะด้วยตนเอง ด้วยวิธีการเผาฝังกลบตามหัวไร่ปลายนา เนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ยังไม่มีรถในการเก็บขนขยะไปกำจัด แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ประชาชนในชุมชนต่างๆ ได้รู้จักการคัดแยกในครัวเรือน ได้รู้จักมูลค่าสิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ และสามารถสร้างรายได้จากสิ่งของเหล่านี้ ซึ่งในพื้นที่ตำบลห้วยไร่ มีกลุ่มผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ในพื้นที่ดำเนินการจัดทำผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ผลิตภัณฑ์ที่จัดทำขึ้นได้แก่ หมวก ตะกร้า พรมเช็ดเท้า กระเป๋า ผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มอย่างน้อยเดือนละประมาณ 3,000 บาท ปัจจัยในความสำเร็จคือการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งประชาชนในชุมชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยการขับเคลื่อนต้องการอาศัยการมีส่วนร่วมจากประชาชน ความรู้ด้านงานฝีมือ การหาตลาดรองรับ เพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ที่มีคุณภาพ และสามารถสร้างรายได้แก่ชุมชน ประโยชน์ที่ได้รับในการจัดทำผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ในชุมชน ไม่เพียงช่วยลดปัญหาขยะ แต่ยังสามารถสร้างรายได้ เสริมสร้างความสามัคคี และเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน อีกทั้งยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ